สายลมหนาวพัดโบกโบยพลิ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับผมที่ติดตามน้าปูกันมาเนาะเพลงนี้โรงเรียนของหนู How to by ปูสรธัญหรือน้าปูนั่นเองนะครับผม Intro เกาตามเพลงเพลงนี้จริงๆแล้วเป็นฮาร์โมนิก้า แต่ทว่าถ้าเรามีกีตาร์ตัวเดียวเราจะสามารถเล่นให้มันมีสำเนียงแล้วฟังออกมาเป็นแบบว่าเฮ้ยโรงเรียนของหนูของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ได้ไหมที่สอนโดยน้าปู ชื่อคล้ายๆกันเป็นไอดอลสมัยเด็กๆนะครับผมจะบอกเลยว่าเพลงนี้นะปูฝึกเกาเป็นเพลงแรกเลยตั้งแต่สมัยเมื่อแบบว่าอายุ 14-15 โอ้นานมาแล้วแก่แก่ เป็นแผลหรือเปล่าเนี่ยรูดขนาดนี้ โอเคครับผมเพลงนี้เนาะพื้นฐานของคอร์ดมันก็จะมีอยู่4คอร์ดหลักๆก็คือคอร์ด G นะคอร์ด G ในที่นี้อย่างที่น้าปูเคยทำหลายๆคลิปก็คือว่าถ้าปกติเราจับแค่นี้ใช่ไหมก็คือนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนางเราเปลี่ยนแปลงมานิดนึงนะครับผมเอานิ้วกลางเนี่ยเอานิ้วนางเนี่ยขึ้นมาที่สายที่2ช่องที่3ก็คือช่องเดิมมาแหละแล้วก็เอานิ้วก้อยไปแทนที่สายที่1ช่องที่3เพื่อที่ว่าเราจะได้มีพื้นที่ในการเล่นโน้ตแปลกๆที่มันแทรกเข้ามาในรูปแบบของ finger style เริ่มต้นเนี่ยนะซึ่งการดีดคอร์ด G นั้นเราจะเริ่มที่สาย6ก็คือ6 3 2 1 2 3 2 6นะจำ pattern นี้ไปก่อนนะครับผมคอร์ดลำดับต่อไปคอร์ด E minor E minor เนี่ยไม่มีอะไรยากเลยเราไม่ต้องจับก็ได้เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ต้องดีดในสายที่จับเลยก็คือสาย4กับสาย5ถูกไหมเราดีดแค่สาย6 3 2 1 2 3 2 6อันนี้คือรูปแบบของ E minor และ A minor 5 3 2 1 2 3 2 5นะวนเวียนกันไปอย่างนี้คอร์ดสุดท้ายคือคอร์ด D 4 3 2 1 2 3 2 4อันนี้คือคอร์ด D เรามาเริ่มต้นกันที่ประโยคแรกของเพลงโรงเรียนของหนูเปลี่ยนแปลงวิธีการจับนิดนึงปกติจับคอร์ด G ลักษณะนี้ใช่ไหมโอเคยกปล่อยนิ้วให้หมดเลยแล้วเหลือไว้แค่นิ้วกลางนิ้วเดียวก็พอที่สายที่6เพื่อที่ว่าเราจะเอานิ้วชี้เนี่ยมากดที่สายที่2ใครที่รู้สึกว่าโอ้แบบนี้เนี่ยการถ่างนิ้วมันลำบากเกินไปเปลี่ยนก็ได้ครับผมเอานิ้วนางขึ้นมาแทนในสายที่ 6 ช่องที่3นะครับเพื่อที่ว่านิ้วชี้เราจะมาเล่นณจุดนี้เห็นไหมครับว่านิ้วชี้เนี่ยเราจะ กดที่สายที่1โดยโน้ตเริ่มต้นเราจะดีดสายที่6กับสายที่2พร้อมกัน พอโน้ตที่2ปุ๊บ เห็นไหมนิ้วชี้กดสายที่1เลยช่องที่สายที่2ช่องที่1เลยปั๊มปั๊มปั๊ม กดดีด3ครั้ง ปล่อยกดปล่อย4ครั้ง4ครั้งย้ำแบบนี้ แล้วโน้ตต่อไปเห็นไหมนิ้วก้อยเราจะมาที่ช่องที่3ทันทีจริงๆโน้ตมันมีแค่นี้ คือสายที่2ล้วนๆเลยปล่อยกดปล่อยกด แล้วก็ไปช่องไปสายที่1สายเปล่า สายเปล่าเลยก็จะได้เสียงนี้แต่ว่าที่มันฟังดูแล้วมันไพเราะมันสวยขึ้นมานิดนึงเพราะอะไรเพราะเราเติมเบสไปทุกครั้งที่เราเล่นสายที่2ไง เห็นไหมฮะเราเติมเบสด้วยไปทุกครั้งใครที่ยังเติมเบสไม่ทันก็เอาแค่ นี่คือจบในชุดคอร์ด G แล้วต่อไปมันก็จะเชื่อมไปหา E minor E minor ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ เนี่ยดีดสาย6กับสาย2พร้อมกันเลย แล้วก็เล่นเหมือนเดิมก็คือไอ้สายที่2นี่แหละตาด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 าเพราะนั้น keyword ของมันสำคัญชุดแรกของการเล่นตั้งแต่ G มาถึง E minor โน้ตมันมีแค่นี้ ทีโดทีโดเลมีทีโดทีโดเลมี ทีโดทีโดเลมีแค่นี้เอง2คอร์ดรวมแต่ก็อย่างที่น้าปูบอกก็คือว่ามันฟังดูแน่นมันดูแน่นขึ้นก็คือเราเติมเบสไปด้วยทุกครั้ง เล่นให้ดูตั้งแต่แรกนะครับผมจากคอร์ด G มา ปั๊ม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  เห็นไหมเราจะใส่เบสไปทุกเม็ดก็ได้หรือว่าจะเว้นมันบ้างก็ได้อันนี้ลองไปดีไซน์ลองไปเพิ่มเติมดูแต่ว่าหลักๆของมันคือโน้ตมันมีแค่นี้ต่อไปเป็น A minor A minor เนี่ยจะเปลี่ยนแล้วก็คือเป็นสาย5กับสาย3คู่กัน แต่นิ้วชี้เราจะปล่อยนะพอคู่ปุ๊บ ไปสายที่2 3 2 3 2แล้วก็ลงคอร์ด D ลงคอร์ด D ที่นี้ก็คือสาย4กับสาย2คู่กันเล่น A minor มามันก็จะเป็นงี้ เห็นไหมโน้ตหลักๆอยู่แค่สายที่2เห็นไหม โน้ตแรก4กับ3 2สายเปล่าขึ้นมา3ไปสาย2กลับมาสาย3อีกครั้งหนึ่ง2เปล่า1แล้วก็ลง D เลย เล่นแบบต่อเนื่องก็จะเป็นปั๊ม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  ปั๊มปั๊มปั๊ม เห็นไหมพอดี4กับ2ปุ๊บ ย้ำ2อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยกอีนิ้วกลางที่เราอยู่ที่สายที่1ช่องที่2เนี่ยออกปั๊ม กลับมาที่4กับ2พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเล่นต่อเนื่องจาก A minor ไปหา D ขึ้นมาจบที่สาย2อีกครั้งหนึ่ง โอเคเราจะเล่นกันมาตั้งแต่ G ถึง D เลยก็คือชุดแรกมาถึงชุดนี้เลยเนาะถ้าไม่ทันเราหยุดก่อนได้นะไม่จำเป็นต้องดูต่อไปเรื่อยๆเพราะยิ่งดูเดี๋ยวมันจะยิ่งงงเปล่าๆไมเกรนจะขึ้นเปล่าๆอะไรประมาณนั้นจากคอร์ด G เริ่มต้นครับผมนิ้วกลาง standby เลย6กับ2พร้อมกัน E minor A minor D เพราะนั้นจบประโยคแรกชุดแรกเราไปประโยคที่2กันตาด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 า G คราวนี้จับเต็มเลย จับเต็มในที่นี้6 3 2 1 2 1เห็นไหม6 3 2 1 2 1แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยเพื่อที่จะเล่นเป็นสายเปล่าโอเคนะปูพูดช้าๆนะครับผมเริ่มกันที่6 3 2 2 1 2 ปล่อย 2 อีกครั้งหนึ่ง นี่คือจบคอร์ด G ตรงนี้อีกทีหนึ่ง6 3 2 1 2 1 2 ปล่อย 2 เข้า E minor E minor ไม่ต้องกดอะไรเลย6กับ1พร้อมกันสายเปล่าๆแล้ว นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้ก็ได้จะใช้นิ้วไหนก็ได้นะครับผมปั๊มปั๊มปั๊มก็คือ2 1 2ปล่อย แล้วก็ขึ้นมาสายที่3 2 1 2ปล่อย3 A minor ลง A minor ก็คือ4 5กับ3พร้อมกันปั๊ม ปั๊มปั๊มเราปล่อยนิ้วชี้นะ4กับ3แล้วก็2 3 2สายที่2ช่องที่1ลงคอร์ด D ลงคอร์ด D ก็4กับ2พร้อมกันปล่อยนิ้วกลางที่มันเป็นสายที่1เล่นสายเปล่าปั๊มปั๊ม เนี่ยคือจบ Intro แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่น ให้ดูตั้งแต่แรกจนถึงตรงนี้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าท่อนร้องกันแล้วโอเคครับผม โอเค เป็นอันจบ intro ซึ่งการเล่นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะแบบว่าเกาได้ตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็สามารถพลิกแพลงคิดต่อยอดไปได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบมาตามน้าปูทุกเม็ด เพราะอย่างตัวน้าปูเองเนี่ย เวลาที่เล่นเพลงลักษณะเนี้ย เราจะรู้สึกได้ว่าบางครั้งบางทีมันมีช่องว่างระหว่างตัวโน้ตเกินไป เพราะฉะนั้นเราทำยังไงเราก็ใช้วิธีการแบบว่า Hammer on บ้าง pull off บ้าง เกาเสริมเติมเข้าไปบ้างนะปูถึงได้บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องมาตามทุกเม็ด เพราะถ้าตามด้วยมันจะดูเป็นหุ่นยนต์มันแข็งกระด้างมากเลย อันนี้ก็แล้วแต่วิธีคิดของแต่ละคน แต่ว่าตัวโน้ตคร่าวๆทั้งหลายแหล่นะปูก็ ทำตัวอย่างให้ดูกันไปแล้ว คราวนี้ท่อนร้องมันจะเกายังไงล่ะ pattern ง่ายๆเลยครับผม 6 3 2 1 2 3 2 6 สำหรับคอร์ด G สายลมหนาวพัดโบกโบย เห็นไหมมันก็จะตรงเป๊ะเข้าพอดี 6 3 2 1 2 3 2 แล้วก็เปลี่ยนพลิ้วดูแล้วสวยใสใส 6 3 2 1 2 3 2 E minor เข้ามา A minor ลมไม่ใช่ลมเย็นลมเย็นไหวไหวสวยเห็นไหมจบพอดีลงดีงาม ก็คือใช้ pattern เบส3 2 1 2 3 2 เปลี่ยน 3 2 1 จุดที่มันเปลี่ยนเนี่ยเริ่มต้นที่เบสเสมอนะวนเวียนไปอย่างเงี้ยจนจบเพลงจบท่อนเลยนะปูทำให้ดูยาวๆ นั่นก็คือ
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใส ใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระ กันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเรา ไม่มีใคร
ก็เช่นเคย ในขณะที่เรานำไปใช้จริงในขณะที่เรานำไปเล่นจริงเนี่ยก็เพิ่มเติมเสริมเข้าไปบ้างถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเล่นตามน้าปู 100% เนี่ย มันดูหลวมไปหรือว่าเมโลดี้ดนตรีหรือว่าวิธีการเกามันดูว่าแข็งกระด้างไปเราก็เติมเข้าไปได้อาจจะแบบว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนเป็นเบส3 2 3 1 3 2 3เบส3 2 3 1 3 2 3เบสอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะ พูดให้เป็นไกด์หรือจะเอามาผสมกันเลยก็ได้อย่างเช่น สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม ไหมเราสามารถที่แบบว่าแต่งเติมเสริมอะไรมันไปก็ได้เอา strum เข้ามาสวมด้วยเอาวิธีการดีดเข้ามาสวมด้วยคือทำหลายๆอย่างฮะอย่าให้มันมี pattern เดียวแบบเดียวในเพลงเพราะมันฟังดูแล้วมันจะรู้สึกได้ว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรมันบางเกินไปอ่ะมันไม่มีจินตนาการเกินไปท่อนต่อไปมันก็เหมือนกัน ยามร้อนแสนร้อนยามหนาว ก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย เนี่ยใช้วิธีการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือบางคนเกาไม่ได้ ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม ตีคอร์ดไปเลยง่ายๆเลยลงลงลงขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นลงลงแค่นั้นอย่าไปคิดเยอะถ้าคิดเยอะแล้วปวดหัวงงแล้วสุดท้ายทำไม่ได้ท้อเปล่าๆและสุดท้ายช่วงโซโล่บางคนบอกว่าโห ทำยังไงเล่นโซโล่ถ้าเกิดว่าเราเคยฟังเดี๋ยวขยับตัวก่อนรู้สึกว่าตัวเองมันไม่อยู่กึ่งกลางไงไม่รู้ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราเล่นเพลงนี้มาเรื่อยหรือว่าเคยฟังเลยเราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเราจะจำได้ว่า เมโลดี้มันอันเดียวกันกับ intro เลยเพราะฉะนั้นเราหยิบ intro เนี่ยมาเป็นโซโล่ได้เลยครับผม มันจบตรงไหนนะ ไม่มีผ้าห่มคลุมกาย
โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอย่างแต่ความ
โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของ เอา intro มาใส่เป็นโซโล่เลยตาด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 า ดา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  เหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็ย้อนยามร้อนแสนร้อนยามหนาว ก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย จบแล้วโรงเรียนของหนูถามว่าง่ายไหมไม่ แต่ถ้าถามว่ายากเกินไปไหมก็ไม่อีกอะ เพียงแค่พยายามฝึกฝนทำความเข้าใจกับเพลงแล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงวิธีรูปแบบการจับให้มันมีอะไรที่มันมากกว่าการที่แบบว่าเขาบอกว่า G จับอย่างนี้ก็จับอย่างนี้เขาบอกว่า A minor จับอย่างนี้ก็จับอย่างนี้ คิดให้มันแตกแขนงคิดให้มันต่อยอดมากไปกว่านั้นแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะมีเทคนิคมันสามารถที่จะมีวิธีการอะไร ต่างๆนานามาเล่นมาเพิ่มมาเติมมาเสริมให้เพลงมันมีความไพเราะมากขึ้นขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณมากที่ดูกันจนมาถึงนาทีนี้ฝากผลงานอื่นๆของน้าปูด้วยใน Channel นะครับมีอะไรบ้างนั้นไม่บอก <laughs> ไปหาดูกันเองเพราะว่าบอกไปก็ไม่ดูอยู่ดี <laughs> โอเคครับมีความสุขกันมากๆสวัสดีครับ